การเจริญพระกรรมฐานไอ้คนใหม่ไม่มีมั้งมีนะ okay. ไหมเจ้าเดให้ทราบเลยใหไปถามหลังเอาเวลากันเก่าหรือใหม่ก็เหมือนกันอันดับแรกก็หาทางรับอยู่นก่อนคําว่านี่วอนนี่แปลวีเดยยบที่ทรรมญาให้ถอยหลังมันมีห้าอย่างคือหนึ่งกรรมฉันทะรักสวยรักงาม สองพยาบาทความโกรธความไม่พอใจต่สามความง่วงคือฟุ้งซ่านเกินไปห้าสงสัยในผลการปฏิบัติทั้งหมดนี้จะระงับได้ด้วยอนาปานสติเระดับแรกวิธีระงับก็ใช้อนาปานนติช่วยนั่นคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ถ้าขนณะใดถ้าทุกท่านรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกเวลานั้นเชื่อจิตท่านระงับจากทิ่วอนได้มีสมาธิถ้าขนณะที่รู้ลมให้ใจเข้าหม่ใจลมให้ใจออกอยู่จิตคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกมันถึงนิ่วอนเข้าแทรกใจก็เริ่มต้นเช่นใหม่ว่าเราจะไม่คิดถึงเรื่องอะไรทั้งหมด เราต้องการอย่างเดียวคือรู้ลมเข้าลมออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโทอย่างนี้ก็ได้นะไม่ใช่ภาวนาไปเจออื่นใดก็ได้อย่างท่านท่านท่านจะสนัดนามาพทะให้ใจเข้านึกว่านะมาใจออกนามาทะก็ได้คือเข้าภาวนาแล้วไม่จํากัดรวงความขณะใดที่ทุกท่านรู้ลมให้ใจเข้าใจออกก็ดีรู้คําภาวนาก็ดี เวลานั้นจิตก็ท่านเป็นสมาธิคําว่าสมาธิไม่หมายความจิตหยุดสมาธิแปลว่าการตั้งใจคือตั้งใจอยู่จุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะอันนี้อันดับแรกเราก็ตั้งใจรู้ลมเข้ารู้ลมออกตั้งใจรู้ธรรมะนาถ้าจิตอยู่แค่นี้ถือว่าจิตเป็นสมาธิที่สมาธิเบื้องต้นการฝึกสมาธิตอนต้นจะดีหิเสษจริงๆมันไม่ได้ เทเหมือนพระอารหันต์ไม่ได้อันดับแรกมันก็ต้องมีฟุ้งซ่านบ้างหรือมันรบกวนบ้างของธรรมดาถ้าเราภาวนาไปก็ดีรู้เราไม่ใจก็ออกก็ดีจิตเริ่มจิตเริ่มฟุ้งซ่านถ้ารู้ตัวเราก็ยับยัง้งเริ่มต้นใหม่แต่ถ้าว่ามันฟุ้งซ่านจริงๆทนไม่ไหวก็ต้องเลิกอย่าฝืน เวลาฝืนอารมณ์ถ้าฝืนอารมณ์มจิตจะมีความกลุ้มมันไม่สามารถจะทําไปปฏิบัติตามใจเราชอบได้ในเมื่อเราต้องการให้มันหยุดจอารมอื่นโดยเฉพาะลมหายใจเข้าออกโดยเฉพาะแต่มันก็จะคิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรกถ้าอย่างนี้ถ้าดึงไม่ไหวก็ให้เลิกไปเลยวันนี้ได้เท่านี้เราก็เลิกส่่งที่ได้แล้วก็ทรงตัวอยู่พรุ่งนี้ทาต่อใหม่ ทำใหม่ได้แ้่สองสามนาทีมันก็สร้งคงไม่อยู่แล้วก็เลิกไอ้ด้านที้ได้ใหม่ก็มาว่าสะสมของเดิมของเดิมไม่ได้หายไปเมื่อสะสมตัวน้นๆเข้าจิตก็เริ่มชินไอ้จิตเข้าถึงคณนกาสมาธิไม่นานนักคิดว่าถ้าทําจิตต่อกันก็ไม่เกินสิบวันจิตจะเริ่มเข้าถึงอุปจารสมาธิเบื้องต้นคือปีติ จิตเริ่มมีความอิ่มใจในการมีสมาธิจะมีความสุขใจในการสมาธิอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอุปจาระสมาธิสมาธิจะทรงได้นานกว่าเดิมเมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิตอนนั้นทุกคนควรทราบว่าอารมณ์หัใจเริ่มเป็นทิพย์สามารถจะดินเสียงได้เห็งจต่ความเป็นทิพย์ได้สามารถจะเห็นสีง่งภาาที่เป็นทิพย์ได้ โดยเฉพาะอย่างที่เราสามารถเห็นภาพนิมติตได้แต่ว่าภาพจินติตี่เราจะเห็นนั่นต้องเป็นภาพจินติตี่เราไม่ตั้งใจจะเห็นหรือว,ว่ามันอยู่เฉยๆจิตเป็นสุขภาพจิมติตกปรากฏขึ้นและภาพอย่างนี้ท่านบอกว่าไม่ควรถือเอาท่าน,นี้เพราะแล้วก็ว่าเป็นภาพที่ไม่แน่นอนนักเราไม่สามารถจะไม่สามารถจะบังคับภาพได้ ว่าภาพนี้จงอยู่ตรงนี้ภาพนั้นจงเปภาพนั้นอย่างนั้นจะไปตรงโน้นอ,อันตบองคับไม่ได้แต่ว่าถึงทราบว,ว่าภาตุนี้จิตเกิดขึ้นเมี่ิไม่เกิดขึ้นให้ทราบาเวลานั้นจิตก็าต้งเขาถืออ,อ,อุปจาระสมาธิสมาธิเฉียดชาในหือใกล้ชานสมาบัติเป็นสมาธิในขั้นที่เขาฝึกจิตปัญญาอย่างกันแล้วต่อไปเมื่อจิตเป็นสุขถ้ามีความเอิบอิ่มมาก มีความเป็นสุขว่าโดยการเจริญสมาธิเรือว่าอุปจารสมาธิให้ไม่ชาจิตก็ถึงฌานสมาบัติที่เข้าถึงเองสกสตารมณ์คืออารมณ์แน่วแน่เวลาที่อารมณ์แน่วแน่จะถือเอานานไม่ได้เลยยากโยามนะใหม่ๆม,มันได้นไม่นานนักม่ใหม่เยอะแน่วแน่เป็แค่หนึ่งนาทีบ้างสองนาทีบ้างสานาทีบ้างห้านาทีาเป็นอย่างมากจิตเริ่มจับอารมณ์รู้ลงรมณใจเข้าออกก็ดี ภาวนาก็าดีก็มีการทรงตัวจิดมีความเอิบอิ่มจิดมีความสุขทรงตัวมีความสบายจิดทรงอารมณ์ตรงมันหมายความว่าจิตของเราจะไม่คิดตัวอื่นเข้ามาแทรกเรียกว่าเอกตารมณ์ในดวงเดียวท่านเรียกว่าปฐมฌานจิตในตอนนี้บรรดาญาติโยมพยุทธศาสนจะพึงกําหนดรู้ได้และ่ที่เขาเกิดนั่นก็คือเสียงภายนอก ขณะที่เราทาสมาธิดีก,ก็ดีรูล้ลมหายใจเข้าออกก็ดีภาวนาก็ตามจิตมีอารมณ์แน่วแน,วแนว่แ่หูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใสแต่ว่าเราไม่ราคาญในเสียงจิตสามารถทรงตัวได้ภาวนาก็ได้รูล้ลมหายใจก็ออกก็ได้จิตมี่ความสุขก็ได้ไม่ราคาญในเสียงที่เกิดขึ้นอย่างนี้เ้าเรียกว่าปสมฌานแต่ว่าใหม่ๆมัมก็ตั้งอยู่ไม่ได้นาน ถ้าเเดียวหนึ่งทั้งสองสามนาทีไป็นอย่างมากมันก็เคลื่อนไปบางดาได้ก็ได้แค่เป็นนาทีเดียวสนาทีบ้างถ้าต้องการให้ทรงนานต้องฝึกให้มีการทรงตัววิธีฝึกคือการทรงตัวคือว่าใช้อารมณ์รู้ร,ร,รห้ใจเขาออกให้นานที่สุดให้ใจเข้าก็รู้อยู่ใจออกก็รู้อยู่ถ้ารู้อย่างนล่นนานมากเพีงยงใดก็าตามจิตจะทรงชาาได้มากขนาดนั้น ท่าน,นี้ยังเมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิก่อนถึงวัตถิฌานการเห็นภาพต่างๆขอบรรดาท่านพุทธศาั้งหลายจงอย่าถือภาพเป็นอารมณ์ในการทรงตัวเพราะว่าในเวลานั้นในเมื่อจิตเริ่มเป็นทิพย์ก็สามารถจะเห็นสิ่งที่เป็นทิพย์ได้นี่เฉพาะบางคนนะยืนเสียงที่เป็นทิพย์ได้เฉพาะบางคนบางคนก็ไม่มีบางคนก็มีเอ้สิ่งที่เป็นทิพย์ ที่บางท่านกลัวก็คือเทวดาชั้นจาตาถูกหรราชเทวดาชั้นนียชอบลองคนแต่ว่าเขาจะลองแต่เฉพาะคนในรู้สึกตัว,วดีแล้วถ้าเราไม,ม่ไม่มีความรู้สึกตัว,วดีเขาก็ไม่ลองการลองก็มีท่าทางต่างๆโดยมากก็มาเฉยๆไม่มีอะไรมากมัแสดงตัวหเห็นบ้างมายิงข้างหน้าบ้างมายิงข้างข้างบ้างมายิงข้างหลังบ้าง นั่งบ้างยืนบ้างเป็นต้นถ้าจิตเราดีไม่พอก็เริ่มกลัวถ้ากลัวเขาก็หายไปหายไปแล้วไม่มาโกนอีกราะว่าเมื่ออะไรเราคิดว่าดีเมื่ออะไรก็มามานั้นถ้าปกติถ้าอาการเกิดขึ้นอ,อย่างนี้เขามรรได้ญากจมผู้โดยสารทุกคนจงจะคิดว่านั่นผีความจริงไม่ใช่ผีเป็นเทวด,ดาแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามที่สุธิมักฉันบอกว่า คนที่เจริญกรรมฐาน,นเข้าถึงอุปจารสมาธิก็จะมีพระมหาราชองค์ใดองค์หนึ่งส่งบริบาลของท่านหล่งองค์รือเึ่งเป็นเวดาเช่นจตุมาราชมาคุมป้องกันอันตรายเพราะว่าเวลาที่เรานั่งสมาธิอยู่อาจจะมีผีมาหลอกก็ได้ในสุกายมาหลอกก็ได้อย่างนี้เป็นต้นเทวดาองค์นั้นจะคุ้มครองไม่เมีนอันตรายบางทีเทวดาบางองค์ที่จะมาคุ้มครองท่านก็ไม่ให้เราเห็น บางองค์ท่านก็ให้เราเห็นดีก็ดีก็ให้เราเห็นแล้วกลัวที่อีกนี่หมออยากจะมาเคยโดนขั้งแรกขั้งแรกจะเดรินกรรมฐานใหม่ใหม่ก็วันหนึ่งหลวงพ่อปันท่านบวงสรวงจะเอาพระพักของพระพุทธรูปไปที่เขาบุกปาจันก็ถามท่านว่าเวลาเชิญจริงๆแ้ามาราชมาไหมท่านถามว่าการเจริญกรรมฐานหรือเปล่า พอเชิญครับไม่เคยเห็นท่ามหาราชไหมบอกไม่เคยเห็นถ้าบอกเอางี้ก็แล้วกันคือทรงวันนึ่งฉันจะเชิญห้ท่านจะมาแต่อยากเห็นองค์ไหนก็หจะได้เห็นองค์นั้นถ้าต้องการเห็นนักสีองค์ก็ได้หรือว่าเวลานี้จิตไม่สงัดพอตอนเย็นเวลาห้าโมงเย็นก็บอกท่านว่าขอพบทั้งสี่องค์และองค์ใดองค์หนึ่งท่านถามว่าการเริญกรรมฐานเวลาเท่าไหร่บอกว่าเวลาตีสองครับ ตีหนึ่งครึ่งผมตื่นคขาว่าสุดวันสุดคืนเป็นกรรมฐานเราขอบอกเขาบอกเท่ดาตีสองตรงให้มาพบที่ทุกที่ที่พักอยู่แล้วที่การนึกอยากเห็นเราไม่อยากเห็นใครรู้จักมั่นกับเวทวดาสวรรค์นคนเดียวใช่ไหมความจริงแม,ม้นม่ไม่มั่นใจเราเขาอยากเห็นเฉยๆฉยคนก็พูดถึงเทวเวสวรรค์องค์เดียวโดยเฉพาะก็บอกท่านเทวด์บอกว่าเวลานี้เวลาคืนนี้เวลาตีสอง ขอพบท่านที่ตึกที่พักเมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้ามืดตีหนึ่งครึ่งล้างหน้าล้างตาเสร็จทำวัดตวดมอเสร็จพล้ก็เวลาจะเข้าถึงตีสองอีห้านาทีตีสองก็เข้าเตนเตนสมาธิพอถึงตีสองตรงก็ปรากฏว่าเห็นภาพลอยมาจากทิศเหนือนุ่งขาวห่มขาวถึงไม้กระบองยาว ก็มีความรู้สึกว่านั่นคือเทวสวรรณแต่รูปร่างหน้าตาของท่านจริงก็คนธรรมดาแล้วเนี่ยไม่มีเชื่อไม่เชื่อหรกไม่มีเชื่อกัน่าพระเขาเขียนนะมาถึงท่าก็ยืนที่หน้าต่างพิษาท่านแค่คือเห็นไหมเพราะเห็นเท่ตอนนั้นน่ะกลัวคนลุกซาทําไงรู้ไหมแข็งใจพูดบอกท่านครูครับ ผมขอบคุณท่านครูที่อุตส่าห์มาสงเราะเชิญกลับได้ท่านหัวเราะานถามว่าจะกลัวผทำไมล่ะ <c oughs> ว่าเชิญให้มาเพราับกูัวทำไมแล้แต่แล้วก็ท่านทาให้ไม่กลัวเพราคุณอยู่ภาคหนึ่งก็งนานถึงปีสี่จะเล่าความไปมาต่างๆในความเป็นเทวดาของ,ขงท่านใน้ทราบเป็นเทวดาได้ยังไงสมา็นมนุษย์ปไปไหนมาเวลานี้เป็นเท้าเวสุวรรณก็ถามท่านบอกว่าที่เขาเขียนให้ไม่เชี่ยว เวลานี้ทำไมจะไม่มีเที่ยวแต่บอกว่าจะเข้าวาัดเพื่อถอดเที่ยวเก็บไว้ก่อนเทวดาก็หกไปเหมือนกันนะหมอเขา,าม่จริงจริงหรือท่านบอกไม่มีถ้าว่ามีเที่ยวเพเลยเรามีส่งเด็กไปความจริงท้านเป็นเทวดาที่มีความสวยสดงดงามมากเมื่อต่อมาอีกสองคืนถึงเวลาจเจริญกรรมฐานก็มีคนคนหนึ่งเดินเข้าไปทงประตูขอญาตโยมพุทธบรธิษัทโปรดทราบทุกคนนะ ว่าขณะที่จเรเิญกรรมฐา,านนี่ผีหรือใครก็ตามทำทำอะไรเราไม่ได้เลยนะใครจะเข้ามาใล้ได้แค่หนึ่งวาวัดจากตัวเราออกไปข้างหน้าหนึ่งวาขลางหนึ่งว้าข้างๆหนึ่งวาเขาจะเข้ามาใกล้ได้แค่นั้นเข้าใกล้กว่านั้นไม่ได้ถ้าจะาทำอนตรเราไม่ได้ก็มีคนคนหนึ่งผมอยากโศกผ้าแทงแข็งแรงก็อว้วนก็ไม่อ้วนเรียกุนล้ำก็แล้วกัน มาถึงปั๊บก็ยินกอดอกโคนาในตาแดงถามว่าใครเขาก็เฉยเขาไม่ตอบถามว่าใครมายืนที่นี่เขาก็ไม่ตอบถามครั้งที่สามว่าใครก็ไม่ตอบแม่แม่ไปตอบบอกไปออกไปพ้นแกก็ไม่ไปเราก็ไม่รู้จะทำยังไงวะออกไปแกก็ไม่ไปสามไปพอไปที่สามแกต้องไปก็เดินไปสอนน้ำกาจะหันมามองน่อย แค่ไปอยู่ในหน้าประตูพระอาตมาก็เจริญกรรมฐานเรยประโยชน์สว่างตอนเชา้าเวทนาพปานถามว่าวื่อคืนนี้มีคนคนหนึ่งครับเข้ามาทำประตูผมอยูอ่จี๊ดนิดหน่อยอยูจ่จัดโศกหน้าตาก็ไม่น่ากลัวแต่ทําท่ายิงพขเลยขับพระปานหัวเราะชอบใจว่าไอ้คนฉลาดอย่างแกเนี่ยมันหายากจริงๆเลยคุณหมอถามทำไมครับ น่าจะท้าเวทวนตร์ก็ส่งเทวดามาสงเคราะห์แกมาเฝ้าแกเสือไล่พีชคำว่าฟ้องค่ะแหมเทวดาที่ปากบอดจังแล้โคหภาของรรดาญาโยมพุทธศาสนทุกคนจำม้ดยนะว่าถ้าบังเอิญพ,พบเห็นใครก็ตามมาในลักษณะนั้นให้ทราบว่านั่งคือเทวดาที่ท้าวมาราส่งมาคุ้มครองเราก็เป็นอันว่านี่ตอนเทวิตินะถ้าถึงชานจะมองไม่เห็น ก็เป็นว่าเราก็คุยแค่การสมาบัติอันนี้ก็มาคุยกันต่อไป